สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันศุกร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติม เกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
เรปโซบริษัทน้ำมันของสเปนกล่าวว่ากำไรสุทธิในไตรมาสแรกลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว เนื่องจากราคาน้ำมันและก๊าซหดตัวจากช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นเอเชียขยายการขาดทุนเนื่องจากปัญหาที่ธนาคาร First Republic Bank ของผู้ให้กู้ของสหรัฐยังคงทำให้นักลงทุนไม่สบายใจ ท่ามกลางความกังวลว่าการเติบโตในระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาจสร้างความประหลาดใจในด้านลบ ความผันผวนอย่างกระทันหันของบิตคอยน์ทำให้ผู้ค้าทั้งสัญญาซื้อขายล่วงหน้าระยะสั้นและระยะยาวได้รับผลกระทบ เนื่องจากตำแหน่งมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ถูกชำระบัญชีและดอกเบี้ยแบบเปิด หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ถูกกำจัดออกไปอย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป ออสซี่รับผลกระทบจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยเทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี ให้สัญญาณขายซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี บ่งชี้โอกาสที่ขาย ออยล์สูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไป รายได้ส่วนบุคคลของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีรายจ่ายส่วนบุคคลของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อชิคาโกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที การปรับดอกเบี้ย บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สามนาฬิกา นโยบายการเงิน บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สามนาฬิกา การจัดเลี้ยงแถลงข่าว บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา หกนาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันศุกร์ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร